สวัสดีครับผม นี่เรามาดูวิถี ชีวิตเก่าแก่นะครับ อิสานบ้านเฮานะครับ หาดูยากนะครับ เด็กน้อยเล่นน้ำสระ สระกับน้ำน้อยโพด ฝนก็บ่ตกมาเทื่อแล้ง โอ้ย เพิ่น ยายเมี่ยงก็หาผักไปแจ่วป่นกบ โอ้ย ของแซ่บของม่วน หาโดดดิ ตังโดดดิลูก ตึ้ง เคน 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 พาเคน โอ้ย เด็กน้อยม่วน สมัยก่อนก็ม่วนจังซี่นะครับ หายากเด้อบรรยากาศแบบนี้ ที่ทุ่งนาครับ มาบุกเถียงพ่อใหญ่ทนนะครับ เพิ่นส่งปลาสาน้อย เอ้ย พี่น้องญาติมิตรหลาย <laughs> โอ้ย จะแม่นม่วนกันเด็กน้อย
นี่บอกว่าบ่ต้องเฮ็ด เดี๋ยวก็หัวแตก
นี่ก็เถียงพ่อใหญ่ทนนะครับนี่ เป็นเจ้าของเถียงมัน เดี๋ยวจะนอนแล้วเฮาสิได้ไปบุกฟาร์มงัวของเสี่ยวัดเด้อครับ งัวเป็นร้อยโต อยู่แต่นาบ่เข้าเฮือนพอเทื่อ นามันร่มรื่นดีนะครับ เป็นบรรยากาศ แหม รถไถดูดน้ำขึ้น ม่วนคัก นี่ก็ยายๆ ยายเผา ยายเลี้ยง ยายเมี่ยง นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่น บรรยากาศก็ เอ้ย เป็นตาอยู่เป็นตาม่วนครับ เด้อครับ มาพักมาอาศัยมาเที่ยวชมได้ เถียงพ่อใหญ่ทนนะครับ โอ้ เอียนตัวบักใหญ่เลยครับ นี่ก็เจ้าของสวนเพิ่นนะครับพ่อใหญ่ทนเราซื้อพ่อใหญ่ทน ทนนี่ พ่อใหญ่ทนคนขี้หายเนาะ
หายมันเลย
อ่ะไปเบิ่งป่ากัน จับปลากันมึง โอ้
ในเส้นของ
ปลามีตัวใหญ่เลยถึงโจรลักหมดนี่ มาสู่บ่ท่านปกติป้าหลายที่ครับ
ไลฟ์สดหรือเปล่า
ไอ้ ลง YouTube กับทีมงานจับป้ากับพวกเอื่อยๆทั้งหลายไอ้จริงไอ้ เวียง ไอ้ดาว
ก็ดังเหรอ
นี่ขาประจำเนาะเขาหูจักกันหมดเลย
นี่ว่าใช้กระตาง่าย อยู่ใจเนี่ย
ตะกร้าน้อยๆตะกร้ากระปุ้น
มีโจรมาลักครับในต้นก็เลยสูบครับ
นี่ไปโจรหลายโพดเว้ย
เลี้ยงป้ามาตั้ง
หายตัวโจร
4-5 หมื่นโต้
หายโจรกินหมด
ป้าบ่เหลือ
เจ้านั่นลูกสาวจะฟ้องให้จะไหนถูก
บ่ฮู้
พี่ดาวมันสวดเขามาอยู่ จนมาลัก
ครับเสียงบรรยากาศ
สัตว์ป่าพอนะ ทำสายพอมานี่
ฝนกับประตูป้าบ่เสือครับแรงไปเมื่อนี่ เป็นกับพี่น้องบรรยากาศ เสียงบรรยากาศ บรรยากาศดีครับ โอ้ เป็นตะนอนเว้นเนาะ
เออ ขั้นตอนการล้างปลาสิ
ใส่น้ำลายเดี๋ยวตัดเองน้ำไปที่
ปลาโคสาพญายคือบ่มีหยัง
เนาะ
พอคู่น่ะ
มีแต่ปลาดุกเนาะ
เบิ่งมัน
ปลาติก้ออยู่บ่นี่
ปลาตัวนั้น
บ่
ปลาแม่ลูกอ่อนเด้อจอย
ปลาแง่ไป
ปล่อยมันทำยังไงนั่น
ปลากระแยงกันโยนลูกมาหน่อยมันเป็นโยนลงท้าย แต่ปลาดุกมันบ่ยานยานบ่
นี่น้ำไม่ยังนี่ น้ำไม่ยังนี่
น้ำอมฤต
ฮะ
ว่าน้ำแก่ปวดแอว
แอลกอฮอล์
น้ำแก่เจ็บแอวครับ
เขาเรียกว่าฆ่าเชื้อโรคฆ่าโควิด
คาชิโร่
โอ้ยยาโควิด
แอลกอฮอล์
โควิดหลายมันก็มาอยู่ที่ทงหน้าหมดเลยครับ
น้ำมันเยอะน้ำไม่ใช่น้อยนึง
นี่เครื่องครัวเฮา บรรยากาศ หาเบิ่งยากเด้อครับพี่น้องเอ้ย เล็กน้อยเล่นน้ำ ตะกี้ไม่อยู่สมือหาเบิ่งยาก ภาพแบบนี้
10 บาทครับ ไปช่วย เอามากินแบบ10 บาทครับ เฮ้ย10 บาทครับเตรียม 10 บาทครับ เก็บผักตลาดเกิดได้เดี๋ยวให้ อเมริกเป็นบ่ได้แล้ว
น้ำดำแล้ว
นางก่อน
ให้มันกินแหกินหยังมันหมด เอ้ย ยังมันเล่นเนาะ
บรรยากาศนะครับ
ไปหน่อย
นี่ก็ยายเมี่ยงนะครับ กำลังเก็บผักมาแจ่วป่นกบเด้อ ผักแปะคือผักแปะเพิ่นว่า เก็บผักแปะมาแจ่วป่นกบป่นเขียด พุ่น ยายเมี่ยงเฮา แววมันยื่นถึงดินป่ะน่ะ มันบ่อยากยื่นบ่น่ะ ไผ โอ้ เขาไปกรุงเทพฯ เขาบ่ได้ กำลังมา นี่ครับเด้อ วันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้แหละ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กับเอฟซีทุกท่านนะครับผม เป็นภาพหาเบิ่งยากเด้อ ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว ภาพแบบนี้ มีแต่คนเข้าเมืองเข้ากรุงสั่งอาหาร ตามตลาดตามหยังกินแหละ ที่มาหากบหาเขียดกดกะปูกินเนี่ยหายากแล้วเด้อครับเด้อ นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็พากันโควิดหลาย ในบ้านนี่พากันออกมาอยู่ทุ่งกัน ขุดกะปู หากบ หาหอยเข้าไง เข้าสู่กันกิน ครับ นี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ลืมบอก ติดตามนำแน่ สวัสดีครับผม